จะซื้อของแล้วจ่ายเป็นเช็คใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะรับค่ะ
อ้อแล้วก็ขอวางเช็คอีกใบหนึ่งครับที่ขอยังไม่จ่ายค่าสินค้าขอวางเช็คให้ถือไว้เป็นประกันแทนได้
อ๋อรอบนี้จริงๆต้องชำระค่าสินค้าไปแต่ยังไม่จ่ายทันทีใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้จะมีหลักประกันอะไรคะ
ก็ให้ถือเช็คเอาไว้กรณีขอยังไม่จ่ายเงินส่งของมาก่อน
อ๋อถ้าเอาเช็คมาวางเพื่อเป็นประกันว่าเดี๋ยวมีแล้วจะจ่ายค่าสินค้าลองคิดใช้วิธีอื่นไหมคะขออนุญาตไม่รับเป็นเช็คนะคะอาจจะเป็นหลักประกันก็จริงแต่ถ้าสมมุติว่าเช็คเรียกเก็บเงินไม่ได้ไม่เกิดเนอะเช่น เช็คเด้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดจากการใช้เช็คค่ะ
อ้าวก็ไปฟ้องเรียกเงินตามเช็คได้นี่ครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าจะเป็นความผิดอาญาเนี่ยต้องจ่ายเงินตามเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงแล้วก็บังคับได้ตามกฎหมายแต่ณตอนนี้ที่เอาเช็คมาวางเป็นประกันเนี่ยไอตัวค่าสินค้าตัวเนี้ยมันยังไม่ได้แบบว่าเกิดว่าแบบว่าเฮ้ยมีการผิดนัดแล้วผิดสัญญาไม่จ่ายแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่วางเช็คมาเป็นประกันตรงเนี้ยคือมันเหมือนหนี้ค่าสินค้าค่าซื้อสินค้ายังไม่เกิดอะค่ะเพราะฉะนั้นเกิดถ้าเช็คขึ้นเงินอะไรไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดจากการใช้เช็คแล้วพอถือเอาไว้เนี่ยเราขึ้นเงินไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าต้องไปฟ้องทางแพ่งเรียกอะไรกันอีกก็คือพูดง่ายๆคือจ่ายค่าสินค้าเป็นเงินสดมาดีกว่า
แต่อยากได้ของก่อนค่อยจ่ายอะครับ
แต่ถ้าอยากได้ credit term จริงๆคือยังไม่จ่ายค่าสินค้าทันทีขอเป็นหลักประกันอื่นแล้วกันนะคะเช่นให้กรรมการมาเซ็นค้ำประกันค่าสินค้าตัวนี้หรือว่า ไปขอเป็นแบบธนาคารมาค้ำประกันให้ดีกว่านะคะ
อ๋อให้ธนาคารมาค้ำ
ใช้วิธีนั้นแทนดีกว่าค่ะถือเช็คไว้เนี่ยขึ้นเงินไม่ได้มันคือแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรทางกฎหมายเลยอะค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปหาธนาคารแล้วจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมค้ำให้นะ
ใช่แล้วค่ะเวลาถือเช็คไว้นะคะเอาไว้ให้จ่ายค่าสินค้าแทนเงินสดอย่างเงี้ยโอเคถ้าเกิดว่า จ่ายมาเสร็จถึงเวลาต้องจ่ายค่าสินค้าขึ้นเงินไม่ได้นะคะเรายังมีอะไรคะพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการใช้เช็คนะคะไปร้องทุกข์ความผิดอาญาได้แต่ตัวอย่างที่2เมื่อกี้เนี่ย ไม่รับเช็คไว้ดีกว่าเนอะเพราะว่าต่อให้มันเป็นหลักประกันถือเหมือนเราสบายใจอะว่าแบบว่ามีเช็คเป็นหลักประกันแต่ต่อให้มันขึ้นเงินไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เอาความผิดอาญาเขาไม่ได้นะคะแต่เวลาสื่อสารกับลูกค้าก็ต้องพูดอีกลักษณะหนึ่งเนอะไม่ใช่ว่าแบบว่าจะไปแช่งว่าแบบเอ้ยไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจเขาเครดิตไม่ดีขึ้นเงินไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ผลทางกฎหมายมันมีอย่างนี้อยู่ก็ให้เปลี่ยนวิธีเอานะคะเป็นเอากรรมการมาเซ็นค้ำประกันนะคะถ้ากรรมการมีเครดิตดีหรือประกันได้มากกว่าเนอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปฟ้องร้องกันอยู่ดีใช่ไหมก็ ถ้าเขามีธนาคารนะคะมาทำค้ำประกันให้นะคะก็ตรงนี้จะเป็นหลักประกันได้มากกว่าค่ะและความรู้นี้มีประโยชน์ในการทำธุรกิจแน่นอนโดยเฉพาะบริษัทที่ต้องให้ credit term ลูกค้าหรือมีการจ่ายเงินค่าซื้อสินค้าโดยใช้เช็คค่ะมีผลกฎหมายตามนี้ความรู้นี้อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ